สวัสดีครับสวัสดีที่เคารพรักทุกท่านครับ คลิปนี้เราก็ลงกันต่อนะครับสำหรับวันนี้นะครับวันพุธที่22นะครับ เราก็ลงกันต่อนะครับ ตำแหน่งวิ่งบนเดินดีนะครับ เลขนี้เป็นเลขวิเคราะห์นะครับไม่ใช่สูตรนะครับของผมเป็นเลขวิเคราะห์ทั้งหมดเลยนะครับทุกๆคลิปที่ลงไปนี้เอาเป็นเลขวิเคราะห์หมดเลยนะครับสูตรที่ลงมาก็จะลงน้อยนะครับ เอาเลขก็ในผลตลาดการที่ออกนะครับมาเป็นเลข เป็นการวิเคราะห์นะครับ ก็เดี๋ยวคำเตือนนะครับคำเตือนคลิปวิดีโอนี้ก็จะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะครับ อาศัยข้อมูลตัวเลขนะครับ ทางสถิติและความที่น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยนะครับไม่สนับสนุนนำไปเล่นการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ สมาชิกนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สมาชิกนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดูกันนะครับคลิปนี้นะครับเลขที่ผ่านมานะครับ ก็ งวดที่แล้วนะครับที่ผ่านมานะครับผม จับผิดไปนะครับผมจับเลข1เลขออกเลข6นะครับ สูตรวิ่งนี้ก็เข้ามาก็14งวดแล้วนะครับ เข้ามา14งวดแล้วนะครับงวดต่อไปก็งวดที่15นะครับส่วนเลขที่ผมจับนั้นก็ไม่เข้านะครับตรงนี้นะครับผมชอบเลข1ก็ไม่เข้านะครับตลอดนะครับ คือหลายๆสูตรทำให้ผิดนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้นะครับผมจะลงไปสองผลการวิเคราะห์นะครับสองผลการวิเคราะห์ เลขวิ่งบนนะครับ เลขวิ่งบนและวิ่งล่างนะครับ ของคลิปนี้นะครับเลขที่ได้งวดที่14นะครับก็ รางวัลที่5นะครับครั้งที่ รางวัลที่5นะครับครั้งที่10 20 30 40 50 60 70ครั้งที่71นะครับ664 617นะครับครั้งที่71นะครับ664 617นะครับครั้งที่71นะครับรางวัลที่5นะครับก็ถูกมาทั้งหมด14งวดแล้วนะครับที่ผ่านมานะครับก็วิ่งบนมาตลอดนะครับมาผิดงวดเดียวงวดที่ออก481นะครับได้705นะครับ แต่ถ้าผมเอาหมดตั้งบนตั้งล่างนะครับก็ ไม่เข้านะครับ ออก7วันนั้นได้705นะครับเลขล่างออก90เลขนี้ไปลงเลขล่างนะครับ เดี๋ยว90นะครับ ก็ของที่ผ่านมาวันซื้อนะครับเลขออกไป690นะครับ กับ690นะครับ กับวันนี้เราก็ไปดูกันต่อนะครับว่าเลขจะได้เลยนะครับ 70นะครับ71นะครับไม่ใช่81นะครับ71นะครับ ผมเขียนผิดนะครับ รางวัลที่5ชุดที่71นะครับเอาเฉพาะ110หน่วยนะครับ มาวันนี้นะครับ วันนี้ก็ได้ไปที่เลข554นะครับ763 554นะครับ งวดที่15นะครับ นะครับเลขส่วนมากของผมที่มาลงให้นี้ส่วนมากก็จะไม่ค่อยหลุดนะครับตามสถิติเป็นเลขที่ เข้ามาดีตลอดนะครับ เลขจะออกอะไรนั้นก็เดี๋ยวก็เราดูกันต่อนะครับวันนี้ก็ได้554นะครับ554นะครับวิ่งบนนะครับ ของวันที่1มิถุนายนนะครับได้554นะครับวันนี้นะครับ ก็เข้ามาก็หลายงวดแล้วนะครับ เลขนี้นะครับ อีกสูตรหนึ่งเดี๋ยวก็ลงให้ชมนะครับ สูตรนี้ได้554นะครับถ้าเราเอา2สูตรมาประกบชนกันนะครับ งวดที่แล้วนั้น ได้ไปที่617นะครับ ก็สูตรนี้วิ่งบนอย่างเดียวนะครับวิ่งบนนะครับ617ไปสูตรไป ประกอบกับเลขล็อกบนล่างนะครับ เลขล็อกบนล่างงวดที่ได้598นะครับ598นะครับก็ เลขล็อกบนล่างนี้ก็จะเข้าบนทุกงวดเลยนะครับจะไม่หลุดนะครับเข้ามาทุกงวดแต่มันจะ3ตัวหรือ4ตัวก็แล้วแต่ละรอบแล้วแต่ละรอบนะครับ แต่ละรอบจะไม่เหมือนกันเลขลงมานะครับ ก็เข้ามางวดที่แรกก็เลข9นะครับเราจับคู่ต้นบนได้ก็ไม่ยากนะครับเลข9นะครับทางนี้ก็167นะครับ167 3ตัวมาจับกับ598นะครับ เลขไม่ตรงกันก็จัดชนได้เลยนะครับเป็น2ตัวโต๊ดนะครับ ก็ติด69ไว้1ชุดนะครับคู่โต๊ดนะครับหมดแล้วนะครับ ถ้าเรามาดูในของวันนี้นะครับ เลขล็อกบนล่างนะครับอันนี้ของผมนี้ ผมเรียนสมาชิกทราบนะก็เป็นการวิเคราะห์นะครับเป็นการวิเคราะห์แนวทางตัวเลขที่น่าจะเป็นไปได้นะครับ คือมันเป็นสถิติเป็นแนวทางเดินของตัวเลขนะครับ สมาชิกว่าผมเอามาจากตรงไหนนะครับไอ้เลขนี้598นะครับก็ รางวัลที่4นะครับ10 20 30 40นะครับ4 10 20 30นะครับ31 32เอาที่33กับ34นะครับ89 59นะครับเอาหลักพันแล้วก็หลักร้อยนะครับ89 59นะครับ งวดก่อนนี้ก็9917นะครับ งวดก่อนนี้ก็9917นะครับ179นะครับงวดก่อน179ก็890นะครับ เมื่อก่อน179นะครับก็ไป90นะครับ9980นะครับก็ออกไปที่598นะครับ วันที่แล้วก็9917ก็ออกไปที่116นะครับ2ตัวล่างของ17นะครับ วันล่าสุดที่ผ่านมานะครับ8959นะครับออกมาที่690นะครับ690นะครับส่วนวันนี้นะครับวันนี้เลขที่ได้นะครับก็คือ11345นะครับ1345นะครับ วันนี้นะครับเลขที่ได้นะครับ ถูกไม่ถูกก็ ว่ากันไปนะครับวันนี้ได้1345นะครับเลขเด่นนะครับ วันที่14นะครับ ครับ1345นะครับสรุปว่าชนที่เลข4กับเลข5นะครับ554นะครับแล้วก็มาทางนี้1345นะครับสรุปว่า4กับ5จะต้องมาข้างบนแน่นอนสักตัวนะครับคิดว่าน่าจะไม่หลุดนะครับเพราะว่าสูตรนี้ก็ เลขในกลุ่มนี้เลขวิเคราะห์ในกลุ่มนี้ก็เดินดีมาทุกงวดนะครับเฉพาะบนนะครับล่างก็เข้ามา เหมือนกันนะครับไม่ได้ ว่าไม่เข้านะครับล่างก็เข้าเหมือนกันนะครับ นะครับงวดต่อไปก็1345นะครับ ผมก็ไม่ได้ลงไป ที่โจทย์นะครับ ว่าโจทย์ดูตำแหน่งไหนนะครับแต่ผมได้มาอธิบายในคลิปแล้วนะครับสมาชิกก็หยิบไปตรวจมาดูได้นะครับ เดี๋ยวสูตรเด็ดอีกสูตรนึงก็จะลงให้ดูอีกสูตรนะครับเดินดีมา10 กว่างวดเช่นกันนะครับแต่ก่อนไปเลขล็อกนะครับวิ่งตัวเดียวนะครับแต่ตอนหลังมาเป็นการเปลี่ยนนะครับ มาเปลี่ยนเลขนะครับทำให้ เลขนั้นผิดเพี้ยนไปนะครับ ครับวิ่งบนนะครับไอ้ ที่ตำแหน่งเลขวิ่งมาครับวิ่งมา8งวดนะครับ วิ่งมา8งวดพองวดที่9นี้หลุดงวดที่9นี้หลุดแต่ว่าที่ออก116นะครับแต่ว่า เลขก็อยู่ในกลุ่มข้างเคียงอยู่นะครับ อยู่ในกลุ่มข้างเคียงอยู่นะครับก็ เดี๋ยวผมจะลงให้สมาชิกดูอีกรอบนึงนะครับ ก็ไม่ยากครับเลขกลุ่มนี้นะครับเลขจะลงเป็นเลขเด่นบนอีกคลิปนึงนะครับจะ ลงเลขเด่นบนอีกคลิปหนึ่งนะครับส่วนของ เลขเด่นนี้นะครับเดี๋ยวผมจะลงตามให้นะครับ จะลงตามให้นะครับสูตรนี้ก็จะลงตามให้นะครับสองอันนี้นะครับจะลงตามให้ไปเลยนะครับ จะลงตามให้คลิปต่อไปนะครับ สำหรับ ของวันนี้นะครับที่ลงไปเมื่อกี้นะครับ ถ้าเรา มาดูแล้วจน4กับ5นะครับผมไม่รู้จะจับยังไงนะครับ4กับ5ก็ วาง4กับ5วิ่งบนเลยนะครับวันนี้ นะครับ วาง4กับ5วิ่งบนเลยนะครับ สูตรในหลักร้อย 110นะครับ ก็มาติด4กับ5นะครับติด9 2 8นะครับ110นะครับ ส่วนหลัก10นะครับที่ลงไปเมื่อคลิปที่แล้วนะครับที่ลงไปที่ผ่านมานะครับ หลัก10นะครับ หลัก10นะครับก็ได้ไปที่4กับ7นะครับ ถ้าเราเอา เลขเด่นชนเมื่อกี้นะครับ2สูตรนะครับชนมาชนกันนะครับที่ว่าได้4กับ5นะครับ ครับวันนี้5 5 4นะครับแล้วก็1 3 4 5ที่ชน4กับ5นะครับ ถ้าเราเอาเลข4กับ5นี้มาวางในตำแหน่งหลัก10นะครับ ถ้ามาวางในตำแหน่งหลัก10บนนะครับก็ได้เฉพาะเลข4ตัวเดียวนะครับเพราะว่าเลข5นั้นดับไป2สูตรคงจะไม่เข้าหลัก10นะครับ คงไม่เข้าหลัก10นะครับแต่ถ้าเกิดว่า4กับ5นะครับ ลงมาอยู่ในตำแหน่งหลักหน่วยนะครับก็ วางเลข7กับเลข4วางในตำแหน่งหลัก10เหมือนเดิมนะครับอาจจะเป็น4 4 4 5 7 4 7 5นะครับ เพราะว่าหลัก10เราก็ได้4กับ7นะครับงวดที่แล้วหลัก10เราก็ได้ที่เลข9นะครับ ส่วนหลักร้อยเรานะครับหลักร้อยเราก็ไม่มี4กับ5นะครับ หลักร้อยเลข4ก็ดับไป3สูตรนะครับเลข5ก็ดับไป1สูตรนะครับ เด่นร้อยก็2 3 9 0 8 5นะครับแต่เลข5นั้นดับไปได้1สูตรนะครับก็ไม่น่าจะขึ้นมาที่ในตำแหน่งหลักร้อยนะครับ ตำแหน่งหลักร้อยได้แล้วตำแหน่งหลัก10ก็ได้แล้วนะครับ4กับ7นะครับเลขวิ่งบนนะครับก็5กับ4นะครับ5กับ4นะครับพร้อมด้วย1 3 4 5นะครับ1 3 4 5นะครับ เป็นได้นะครับ1 3 4 5นะครับ แล้วอีกสูตรวิ่งนะครับเดี๋ยวผมจะลงให้หลังจากนี้นะครับผมจะตัดเป็นเลข3ตัวนะครับ ตัดเลข3ตัวให้วันนี้ก็ลงไปให้2คลิปนะครับ2คลิปก็ เป็น3ข้อมูลวิเคราะห์นะครับ3ข้อมูลวิเคราะห์ ลงไปให้3อย่างเลยนะครับ แล้วก็ สูตร วิ่งบนนะครับผมจะลงให้พรุ่งนี้นะครับสูตรวิ่งบนนะครับจากผู้ทดบนจะลงให้พรุ่งนี้นะครับ จะลงให้พรุ่งนี้นะครับสูตรนั้นนะครับ ไอ้ตัวนี้ก็จะแก้นะครับนี่ก็จะเพิ่มมาข้างหน้า1ตัวนะครับของคลิปนี้นะครับ สูตรวิ่งบนล่างนะครับอันนี้ก็จะเพิ่มไปข้างหน้า1ตัวนะครับจากที่ว่า4บวก8เท่ากับ2นะครับผมก็ลดแต้มเพิ่มแต้มนะครับสรุปว่างวดที่ผ่านมามันเป็น690นะครับ ก็สรุปว่าลงมาที่ ลดมา2แต้มนะครับเป็น0 1 2 3นะครับ วันนี้ก็บวกได้ก็1บวก5เท่ากับ6นะครับ 1บวก5เท่ากับ6นะครับ5บวก1 1บวก5นะครับ 5นะครับแล้วก็บวกด้วย1นะครับ5บวก1นะครับงวดที่แล้วก็4บวก8นะครับเท่ากับ2นะครับ ผมก็ลดแต้มเพิ่มแต้มนะครับได้2 1 2 3นะครับสรุปว่า เลขก็ลดมาอีกแต้มนะครับเป็นเลข0 1 2 3นะครับ วันนี้ก็5บวก1เท่ากับ6นะครับเราก็วางไว้ที่เลข6นะครับ แล้วก็เพิ่มแต้ม7นะครับแล้วก็ลดไป2แต้มนะครับ5 6 7เพิ่มอีกลดไปอีกแต้มนะครับเท่ากับ4นะครับ4 5 6 7นะครับงวดที่แล้วก็ลดไปแต้มหนึ่งนะครับกันสูตรนะครับกันสูตรนะครับเพราะว่าเลขก็เข้ามาดีเพียงแต่ว่าแต้มมันลดไปแต้มหนึ่งนะครับ งวดที่แล้วก็0 1 2 3นะครับเข้าบนล่างนะครับวันนี้ก็4 5 6 7นะครับ4 5 6 7นี้คิดว่าน่าจะ ติดมา บนก็น่าจะติดมาอีกนะครับ สูตรนี้สูตรวิ่งบนล่างนะครับคิดว่าน่าจะติดบนมาอีกนะครับ อย่างไรก็สมาชิกถ้าตัดเลขข้างบนนะครับให้ติด4 5 6 7ไว้นะครับเพราะว่า4 5นี้มันอยู่ที่ติดอยู่ในกลุ่มเลขเด็ดนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ลงไป3ข้อมูลวิเคราะห์นะครับสูตรวิ่งบนล่างหนึ่งสูตรวิ่งบนล่างหนึ่งข้อมูลนะครับ แล้วก็ ตำแหน่งวิ่งบนเดินดีก็1ข้อมูลนะครับก็ได้5 5 4นะครับ อันนี้ก็เดินดีนะครับเดินดีมาตลอดนะครับ แล้วก็มาที่ เลขล็อกนะครับเลขล็อกบนล่างนะครับก็เป็นข้อมูลที่เดินดีเช่นกันนะครับของนี้นะครับก็1ได้1 3 4 5นะครับ บนนี้ติดมาทุกงวดนะครับบนนี้ติดมาทุกงวดนะครับ อันนี้ก็บนนี้ติดมาทุกงวดนะครับยังไม่หลุดนะครับ เดี๋ยวเราก็ดูผลงานกันนะครับรอบนี้ว่า ข้างบนนี้จะติดอะไรอะไรมานะครับ ส่วนวันพรุ่งนี้ผมก็จะลงอีกนะครับลงคลิปเลขวิ่งบนอีกคลิปนึงนะครับให้สมาชิกได้รับชมนะครับ สมาชิกครับก็เห็นอยู่นะครับสมาชิกไม่ยากนะครับ ไม่ยากนะครับ หมดที่แล้วเลขล่างก็เข้ามาแต่เพียงแต่ผมจับตำแหน่งผิดไปหลักหน่วยนะครับ หลัก10ก็จับถูกและเลข6นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จะขอจบไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับเพราะว่าลงข้อมูลเลขไม่ยาวนะครับ จะขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะครับก็ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะครับสมาชิกผู้ที่กดติดตามและ อนุเคราะห์กดติดตามนะครับก็ขอสวัสดีครับ